ก็สวัสดีนะครับท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ผมครูพรเทพพัดเปลี่ยน จากโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครหลวงพ่อทวีศักดิ์ สำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับจะนำท่านมาทำการตรวจสอบ และเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับรถ HONDA SCOOPY-i นะครับ รุ่นไฟเลี้ยวแยก นะเดี๋ยวมีขั้นตอนในการปฏิบัติงานอย่างไรนะครับเรารับชมกันนะครับ ในการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับในการตรวจสอบน้ำมันเครื่องนะครับ ขั้นแรกเลยก็คือเราจะทำความสะอาดนะครับ บริเวณฝาปิดช่องเติมน้ำมันเครื่องนะครับโดยใช้แปรงสีฟันเก่าๆนะครับ เพื่อป้องกันเม็ดกรวดเม็ดทรายร่วงลงไป นะครับ นะแล้วก็จะใช้ผ้าสะอาดนะครับเช็ดโดยรอบอีกทีหนึ่ง นะเพื่อป้องกันฝุ่น หลังจากนั้นนะครับเราจะทำการถอดก้านวัดน้ำมันเครื่องนะครับถ้าเราหมุนด้วยมือออกได้เราก็หมุนด้วยมือนะครับ แต่ถ้าเราหมุนด้วยมือออกไม่ได้นะครับจะต้องใช้ครีมนะครับก็จะต้องใช้ผ้ารองจับนะครับ เมื่อเราหมุนก้านวัดน้ำมันเครื่องออกมานะครับใช้ผ้าแห้งสะอาดรองรับก้านวัดน้ำมันเครื่องนะครับ เพื่อไม่ให้น้ำมันเครื่องหยดเลอะเทอะแล้วเราก็เช็ดก้านวัดน้ำมันเครื่อง นะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าก้านวัดน้ำมันเครื่องรถคันนี้ ระดับเขาเป็นอย่างไร นะครับ นะก็จะมีน้ำมันเครื่องจะต้องไม่ต่ำกว่าตรงนี้นะครับและไม่เกินจากตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะดูว่าในรถคันนี้น้ำมันเครื่อง มีปริมาณเหลืออยู่ถึงขีดระดับไหน จุ่มลงไปแล้วเราก็นับหนึ่ง สอง สามนะครับยกขึ้นมาดูนะครับเอาผ้ารองไว้ นะฮะคนที่ตรวจสอบ
ไม่มีติดเลยเลย
นะครับรถคันนี้นะครับ
โอ้โห
ไม่มีน้ำมันเครื่องติดก้านวัดมาเลยนะครับ นะฮะ ไม่มีน้ำมันเครื่องติดก้านวัดมาเลยนะครับแสดงว่าระดับน้ำมันเครื่องเนี่ย มันน้อยกว่ามาตรฐานนะครับ นะ ในกรณีที่จะเติมนะครับยังไม่ครบกำหนดเปลี่ยนท่านก็หาน้ำมันเครื่อง ตามมาตรฐานตามสเปคเดิมมาเติมนะครับ แต่ในคลิปนี้จะทำการเปลี่ยนถ่ายไปนะครับ นั้นเดี๋ยวเราจะดูขั้นตอนต่อไปว่าถ้าเราจะถ่ายเราจะทำอย่างไรนะครับ นะก็ใช้แปรงนะครับไปปัดทำความสะอาดนะครับตรงบริเวณน็อตถ่ายนะครับ
อยู่ตรงนี้ ปุ๊บ นะครับ ปัดก่อน ฝุ่นเยอะ ฝุ่นทั้งนั้น
พอแล้วครับพอแล้วครับ
โอเคนะ
นะหลังจากนั้นนะครับน็อตถ่ายรถคันนี้นะครับใช้น็อตเบอร์สิบสองนะครับ เราก็จะใช้ลูกบล็อก นะเพื่อป้องกันเหลี่ยมน็อตถ่ายเสียนะครับ นะใส่กับด้ามต่อสั้นหรือด้ามสไลด์ก็แล้วแต่เราจะสะดวกนะครับ ข้อสำคัญก็คือตอนเวลาคลายน็อตถ่ายนะครับ อ่าผมบอกผิดมั้งครับสิบสี่มั้งครับสิบสี่ โทษทีนะครับเป็นเบอร์สิบสี่นะครับ อ่าขอขออนุญาตย้ำอีกทีนะครับน็อตถ่ายเป็นเบอร์สิบสี่นะครับอ่าผม
เปลี่ยนมาจ้า
อ่าอธิบายผิดนะครับ
ของเก่าสิบสองมาถูกแล้ว ตอนนี้กูเปลี่ยนมาหรือไง ปิ๊บ
ขันให้ถูกทางนะครับ แล้วก็หลีกเลี่ยงนะครับการปฏิบัติงานในขณะที่เครื่องยนต์ยังร้อนอยู่นะครับ หลีกเลี่ยงการสัมผัสกับน้ำมันเครื่องเก่านะครับเพราะว่าจะเป็นอันตรายกับผิวหนังผู้ปฏิบัติงานได้นะครับ นะผมจะย้ำนะครับแล้วน้ำมันเครื่องเก่านะครับต้องเก็บหรือกำจัดให้เหมาะสมนะครับอย่าไปทิ้งลงแม่น้ำลำคลองสาธารณะ ไปทิ้งลงโคลนต้นไม้นะครับ นะน้ำมันเครื่องที่ถ่ายออกมาสีค่อนข้างจะ ดำคล้ำเลยนะครับ ทีนี้ในระหว่างที่เรารอน้ำมันเครื่องไหลนะครับเราก็มาเช็ดทำความสะอาดนะครับ แล้วก็ตรวจสอบสภาพน็อตถ่าย ว่าเหลี่ยมน็อตเสียหายไหมนะครับ ประเก็นหรือแหวนรองเป็นอย่างไรนะครับนะฮะ ซึ่งตรงเนี้ยก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของผู้ปฏิบัติงานเองนะครับว่า อาจะเปลี่ยนหรือจะใช้ต่อนะครับ ในในในกรณีนี้ผมดูด้วยตาแล้วนะครับก็ยังอยู่ในสภาพที่ใช้งานได้ต่อนะครับก็จะไม่เปลี่ยนให้นะครับ นะฮะ และเพื่อให้น้ำมันเครื่องเก่านะครับไหลออกจากเครื่องมาให้มากที่สุด ก็จะทำการตะแคงรถหรือเอียงรถ แล้วถ้าเกิดรุ่นไหนมีสตาร์ทเท้านะครับเราก็จะไปทำการสตาร์ทเท้าเพื่อไล่น้ำมันเครื่องเก่าออกมาให้มากที่สุด และเดี๋ยวคันนี้จะทำได้ทั้งสองอย่างเลยคือสตาร์ทเท้าด้วย และตะแคงรถหรือเอียงรถด้วยอ้าวสตาร์ทเลยครับ
ไม่ค่อยจะดี ไม่เด้งเลย
รถคันนี้สตาร์ทเท้าแล้วขาสตาร์ทไม่คืนกลับนะครับ อ่ามาเอียงรถฝั่งนี้เลยครับพอแล้วครับ
เยี่ยมครับ
นะผู้ชมก็ทราบโดยหลักการนะครับว่ามีขั้นตอนอย่างไรนะครับก็เอียง
ขอโทษนะจ๊ะ
นะครับ
ระวังหนังสือจ้ะ
เห็นไหมพอเราตะแคงรถนะครับก็จะมีน้ำมันเครื่องนะครับไหลออกมาอีกนะครับอ่า เราจะเอียงรถมากน้อยนานแค่ไหนก็แล้วแต่ผู้ปฏิบัติงานนะครับอยากได้น้ำมันเครื่องใหม่ๆสะอาดก็ เอียงไว้นานหน่อยตะแคงเยอะหน่อยนะครับ นะจะสังเกตเห็นหลายๆคลิปของผมนะครับเวลาผมปฏิบัติงานผมจะมีกระดาษหนังสือพิมพ์รองนะครับ เพื่อป้องกันพื้นที่ปฏิบัติงานสกปรกเลอะเทอะ อ่าโอเคครับน้ำมันหยดแล้วครับตั้งคืนกลับไปครับอ่าไหลอีกนะครับ โอเค เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ
ขยับอยู่
อ่าดึงออกมาหน่อยดึงออกมาหน่อยนึง ไม่ดึงตรงหัวนะครับดึงตรงนี้เดี๋ยวมันก็ดีด อ่าเดี๋ยวลองตะแคงอีกทีนึงด้วยครับ
มันเปลี่ยนจุดหยดแล้ว ติดขาตั้ง อีกทีนะครับ
อ่านะครับก็จะมีน้ำมันเครื่องเก่าไหลออกมาอีกเล็กน้อยนะครับ อ่าคืนกลับไปครับ อ่าตอนนี้ตั้งตรงแล้วนะครับ นะไม่มีน้ำมันเครื่องไหลแล้วนะครับก็คงมีแต่หยดมาเป็นบางครั้งนะครับ ก็ก่อนจะใส่น็อตถ่ายน้ำมันเครื่องกลับเข้าไปนะครับก็เช็ดทำความสะอาดนะครับรูถ่ายนะครับ อย่าให้มีเม็ดกรวดเม็ดทรายนะครับ นะแล้วก็ตรวจสอบดูว่ามีรอยแตกร้าวไหมมีการขันปีนเกลียวมาหรือเปล่า ถ้าปกติดีนะครับเราก็จะใส่น็อตถ่ายน้ำมันเครื่องกลับเข้าไปนะครับ ด้วยการหมุนเข้าเกลียวด้วยมือก่อนนะครับให้เข้าไปให้เยอะที่สุดและมากที่สุด นะครับ หลังจากเราใส่น็อตถ่ายน้ำมันเครื่อง นะเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะทำการ ใช้ประแจวัดแรงบิดหรือประแจปอนขันนะครับ ในรถคันนี้นะครับนะค่าแรงขันนะครับที่ใช้นะครับ ก็คือยี่สิบสี่นิวตันเมตร หรือ สองจุดสี่ กิโลกรัมเมตร หรือ สิบแปด ฟุตปอนด์นะครับในที่นี้ผมได้ตั้งประแจปอนด์หรือประแจวัดแรงบิดไว้ที่ สองจุดสี่ กิโลกรัมเมตรนะครับ นะ เราก็จะทำการขันนะครับ ตามค่าแรงขันมาตรฐานของโรงงานผู้ผลิต นะฮะเอาถาดน้ำมันเครื่องหลบไปได้เลยครับจะได้ไม่เกะกะครับ
ดังละ ติ๊กแล้วครับ
อีกทีนึงครับ อ่านั้นจะเห็นว่าเราเหมือนกับเราไม่ได้ออกแรงขันอะไรมากมายนะครับแต่ว่ามันได้ค่าตามมาตรฐานแล้วเพราะผมย้ำอยู่หลายคลิปแล้วว่าน็อตถ่ายน้ำมันเครื่องเนี่ย ไม่ได้รับแรงอะไรนะครับแค่อุดกันน้ำมันเครื่องมันไหล ถ้าประเก็นหรือแหวนรองน็อตถ่ายน้ำมันเครื่องดีก็จะไม่มีปัญหาเรื่องการซึมหรือรั่ว ทีนี้ก่อนที่จะทำการเติมน้ำมันเครื่องลงไปนะครับเราก็มาทำความสะอาดบริเวณช่องเติมนะครับ เช็ดเศษ ฝุ่นเศษเม็ดกรวดเม็ดทรายเล็กน้อยอยู่ไม่ให้ร่วงหล่นลงไป โอเคนะครับ สำหรับปริมาณน้ำมันเครื่องที่เติมนะครับนะเขาบอกว่าในกรณีที่เราเปลี่ยนถ่ายนะครับตามปกติ เราจะเติมน้ำมันเครื่องเนี่ยกลับเข้าไป ศูนย์จุดเจ็ด ลิตร หรือ เจ็ดร้อย ซีซี แต่ถ้าเกิดในกรณีที่ นะครับเราไปถ่ายน้ำมันเครื่องและมีการถอดล้างตัวกรองน้ำมันเครื่อง นะเดี๋ยวอยู่ตรงจุดไหนเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ นี่นะฮะจะจะอยู่ตรงนี้นะครับอยู่ใต้นี้นะครับนี่นะฮะ ตัวเนี้ยคือตัวกรองน้ำมันเครื่องที่เป็นเหมือนกับตะแกรงนะครับอ่าอาจจะเห็นไม่ชัดนะครับเนี่ยอยู่ใต้นี้นะครับ ถ้าท่านมาถอดตัวนี้ด้วยนะครับหรือท่านผ่าเครื่อง ปริมาณน้ำมันเครื่องที่เติมนะครับ จะต้องเติม ศูนย์จุดแปด ลิตรหรือ แปดร้อย ซีซี แต่ในกรณีคลิปนี้นะครับเราแค่ถ่ายน้ำมันเครื่องตรงน็อตถ่ายตามปกติ เพราะฉะนั้นปริมาณน้ำมันเครื่องที่เราจะเติมเข้าไป ก็คือ ศูนย์จุดเจ็ด ลิตรหรือ เจ็ดร้อย ซีซี แต่เนื่องจากว่าน้ำมันเครื่องที่เราซื้อมานะครับขวดนี้นะครับปริมาณของเขาเนี่ยคือ ศูนย์จุดแปด ลิตร แปดร้อย ซีซี เพราะฉะนั้นเราจะต้องทำการเทน้ำมันเครื่องออกนะครับ หนึ่งร้อย ซีซี ตอนนี้ผมเทออกไปเรียบร้อยแล้วนะครับอยู่ในขวดนี้หนึ่งร้อย ซีซี ก็จะเหลืออยู่ในขวดนี้หรือกระป๋องเนี้ยเจ็ดร้อย ซีซี น้ำมันเครื่องสำหรับรถ automatic หรือรถสายพานนะครับ จะต้องใช้มาตรฐาน JASO เอ็ม บี นะครับแล้วตัวนี้นะครับ นะ เอส เอ อี นะครับ สิบ ดับเบิลยู สี่สิบ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตดูก่อนนะครับ อยู่ตรงนี้นะฮะตัวเล็กหน่อยนึงท่านอาจจะมองไม่ชัดนะครับ นะ เอส เอ อี สิบ ดับเบิลยู สี่สิบ เอ พี ไอ ขั้น เอส จี จาโซ เอ็ม บี ก็ตรงตามมาตรฐานนะครับนะ เพราะนั้น น้ำมันเครื่องในขวดนี้เหลือแค่เจ็ดร้อยนะครับเราก็จะนำน้ำมันเครื่องขวดนี้นะครับไปทำการเติมใส่ลงไปในเครื่องยนต์ของรถ HONDA SCOOPY-i คันนี้ อ่าหลีกเลี่ยงการหกเลอะเทอะ โดยเปล่าประโยชน์นะครับก็จะใช้กรวย นะจะเทผ่านกรวยนี้ไปเลยหรือว่าจะมีกรวยอีกชั้นหนึ่งมาต่อก็แล้วแต่ความสะดวกนะครับแล้วเราก็จะเทน้ำมันเครื่อง ปริมาณ ศูนย์จุดเจ็ด ลิตรนะครับ เข้าไปในเครื่องยนต์ นะค่อยๆเติมนะครับเพราะว่าบางทีกลวยนะครับมันไปอุด อากาศมันดันออกไม่ได้นะครับน้ำมันเครื่องอาจจะล้นหกเลอะเทอะนะครับ ทำดีมาทุกขั้นตอนแล้วนะครับดันมาเติมน้ำมันเครื่องหกเลอะเทอะนี่แย่เลยนะครับ เราเติมใส่หมดขวดเลยนะครับเพราะว่าเราตวงออกไปแล้วนะครับเหลือเจ็ดร้อยซีซีตามมาตรฐาน เพราะนั้นท่านที่ชมคลิปของผมคลิปนี้แล้วใช้รถ HONDA SCOOPY-i รุ่นไฟเลี้ยวแยกนะครับ ท่านก็นำไปปฏิบัติงานได้เลยนะครับ ส่วนท่านจะใช้น้ำมันเครื่องยี่ห้ออะไรก็แล้วแต่ความสะดวกและแต่งบประมาณในกระเป๋าของท่านนะครับ นะ มีความเชื่อเยอะมีความศรัทธาเยอะกับน้ำมันเครื่องยี่ห้อนั้นแบรนด์นั้นก็ จ่ายค่าตัวแพงหน่อยนะครับ อ่า นะครับเราก็จะนำกลวยนะครับมาสวมลงในกระป๋องอย่างนี้นะครับเพื่อป้องกันการหยดเลอะเทอะนะครับ ก่อนจะใส่ก้านวัดน้ำมันเครื่องก็เช็ดทำความสะอาดนะครับที่ตรงช่องเติม แล้วก็อย่าลืมนะครับตรวจสอบสภาพโอลิงนะครับ ว่าโอลิงเนี่ยนะครับตรงฝาปิดช่องเติมเนี่ยเขาแข็งกรอบแตกไหมเพราะถ้าเกิดมันแข็งมันกรอบมันแตกนะครับมันไม่สามารถกันซึมน้ำมันเครื่องได้นะครับ ในกรณีของคลิปนี้นะครับผมสัมผัสดูแล้วยังนุ่มๆอยู่นะครับก็จะขออนุญาตใช้ของเดิมกลับเข้าไปนะครับ ใส่ก้านวัดน้ำมันเครื่อง นะครับไม่เช็คแล้วครับเพราะมันได้ปริมาณตามมาตรฐานโรงงานแล้วครับ นะหมุนด้วยมือให้แน่นนะครับถ้ากลัวไม่แน่นท่านอยากจะเอาคีย์หมุนก็เรื่องของท่านนะครับ แต่จำไว้ว่าถ้าใช้คีย์หมุนต้องมีผ้ารองนะครับ แล้วก็เช็ดทำความสะอาดโดยรอบอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อจะได้ตรวจสอบว่าหลังจากติดเครื่องและนำไปใช้งานแล้วนะครับมีการซึมหรือรั่วไหม นะครับ นั้นสำหรับคลิปในการนะครับตรวจสอบและถ่ายน้ำมันเครื่องรถจักรยานยนต์ HONDA SCOOPY-i นะครับ รุ่นไฟเลี้ยวแยก ก็จะมีขั้นตอนการปฏิบัติงานนะครับ อยู่ประมาณนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับท่านที่ติดตามรับชมจนจบนะครับ และติดตามในคลิปต่อไปนะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ